โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ลงไปข้างล่างก่อน BG เดี๋ยวลงไปข้างล่างเหรอครับ ลงไปข้างล่างก่อนเลย
เอออย่ายิง
Monday จะเอ๋
ก็บ้าจี้อีกแล้ว
เอ้ายังไง คิดได้ไหมว่าทำไมถึงโดน
ใช่บักครับ
ใช่ครับ
ใช่บักครับ
เพื่อผลประโยชน์
ใช่ครับ
ตัดสินถูกแล้วนะ
มีแค่นี้เหรอ
อืมผมว่าสิ่งที่ตัดสินและสิ่งที่แอดมินลงโทษอะดีด้วยเป็นการให้บทเรียนมาด้วยล่ะ แล้วก็เป็นการให้บทเรียนพวกผมด้วยว่า น่าจะเช็คกันมากกว่านี้ครับ ผิดโดยที่ไม่มีข้อโต้แย้งครับ ผิดจริงๆ ยอมรับผิดทุกคนในแบดไกยี่สิบเก้าคน ยอมรับผิดทุกทุกอย่างครับ แล้วขอบคุณจริงครับที่ให้บทเรียนกับทีมกับแบดกาย
ไอ้เกม เอ็น ที อาร์ มาไหนวะไอ้ไห่
แต่น่าจะเป็นสิ้นเดือน น่าจะเป็นสิ้นเดือน เพราะว่าต้องอ่าแบทกาเอ้ยกากินังจะต้องตีกับ เอ็น ที อาร์ ก่อน
ไปซื้อข้าว
ไม่อุ้มกันในสภาครับ BG
มือครับ
ไม่เป็นไร
ลงมาด้วยให้เกียรตินาด้วยทุกคน BG
ในแรงนะนี่ในแรงนะ ในแรงที่ปลอดภัยทุกอย่างไม่มีเนื้อไม่มีเนื้อเรื่องใดๆมาขั้น ทุกอย่างเต็มที่ได้หมด รับผิดชอบร่วมกันอ่ะมันเป็นสิ่งดี แต่มันต้องมีมากกว่านี้
เข้าใจครับ เอาตามที่สภาเห็นสมควรเลยครับ
คือผมอยากให้พวกคุณรับผิดชอบด้วย คือไม่ใช่ว่า พูดว่าเออเนี่ยพวกผมรับผิดชอบร่วมกันพวกผมรับผิดชอบร่วมกันแต่ไม่ได้มีปัญหาหรือไม่มีข้อตกลงใดๆเพิ่มเติมเลยมันก็คงไม่ใช่
ครับ
บ้านที่จะลงเนี่ย มีทั้งหมดกี่หลังก็คงรู้กันมาบ้างนั่นแหละ หนึ่งหลัง ข้อตกลงง่ายๆเลยไม่พักพวกคุณตั้งแต่ตอนนี้เลย ไม่พักเลย แล้วก็ยังไม่ให้ลง underground ด้วย
คือให้ผมตีชิงบ้าน
แลกกัน
หลังหนึ่ง
บ้านหนึ่งหลังต้องเป็นของพวกคุณ
ครับ อันนี้กำหนดการนี้ทางทางน้าได้ประกาศเมื่อไหร่ครับว่าจะเริ่มเมื่อไหร่บ้าน
ล่าสุดครับ
โอเคครับ
ไม่เกี่ยวกับรอบ test นะ
ครับ
เนี่ยคุณอยากรับผิดชอบร่วมกันผมให้ ผมบอกตรงเลยนะว่ารอบเนี้ย ส่วนตัวเอาความรู้สึกส่วนตัวนะ ผิดหวัง
ครับ
โมโห โมโหมากด้วย เพราะว่าตั้งใจจริงๆในทุกๆความคิดตั้งใจที่จะทุกคนได้ร่วมสนุกกันเต็มที่ รับผิดชอบคำพูดตัวเองนะ ถ้าเกียร์คุณพูดมาเองว่ารับผิดชอบร่วมกัน
ครับนะ
จะเอาได้ยังไง
เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมอยากให้พวกคุณ ต้องรับผิดชอบร่วมกันจริงๆไม่ใช่แค่สักแต่ว่าพูด
ครับ
แต่มันไม่ได้อะ
ถ้าคุณเอาบ้านมาไม่ได้
โทษคำน้ำมอเบิล
สามเดือน underground สามเดือน นี่คือข้อตกลง ผมก็อยากจะรู้ว่าระหว่างเนี่ย ที่ทีมไม่อยู่อ่ะ คุณจะช่วยเหลือกันได้มากน้อยแค่ไหน
โอเคครับ
นะแต่ว่า เราจะได้บ้านได้ยังไงเมื่อเราแพ้มิดไมค์ไปแล้ว
บ้านคนละส่วน
บ้านแรงหนึ่งพี่
เข้าใจค่ะ
แล้วอันนี้เฟส ต้องขึ้น tier หนึ่ง
ถ้าผมเห็น
เราต้องไปสู้กับดูไว้อะไรแบบนั้นด้วยอ่ะ
ผมจะเปลี่ยนข้อตกลงทันที
ดูไว้กับกิน
จะดีหรือร้ายขึ้นอยู่ที่พวกคุณ
ครับ
ขอดูหน่อยแล้วกัน คำพูดอะรับผิดชอบร่วมกันก็ทำให้ได้อย่างที่พูดไว้
ถ้าเราไม่ได้เราก็จะ ไปอยู่ underground
ทุกอย่างมันก็ดีขึ้น แต่ถ้าถอย มีแต่แย่นะ ผมเตือนไว้เลย
ครับนะ
ขอคนเขียนสัญญาด้วย
ซีน
มันยาก
ครับครับ
ถ้าเขียนว่าไงบ้างนะ
เราต้องหาคนเพิ่มหาคนเข้า แล้วอยู่ tier A
BG ต้องชิงบ้านให้ได้หนึ่งหลัง ถ้าไม่ได้บ้านตามข้อตกลง ลง underground สามเดือน
โห underground สามเดือน
ทั้งทั้งแก๊งใช่ไหม
ทั้งแก๊ง แล้วก็ วงเล็บ ถ้าแก๊งมีการพัฒนาหรือไปในทิศทางที่ดีขึ้น มาคุยสัญญาใหม่กัน
สงสารคนที่จะหาเร็วๆไงหาไม่ได้
ขอเวลาสักครู่นะขอเวลาสักครู่นะครับ
เฮ้ยใครมีข้าวบ้าง
รู้นะ
มิดหลอดแล้ว
ทั้งแก๊งนี่ยึดรายชื่อตามนี้เลยใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าเขาแค่เข้ามาเล่นเฟสอะนะ
ออกได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
ดูส่งมันน่าทันวะสภาครับปากทีครับ
สี่ สี่
ใครไม่ดูต่อบ้าง
ค่อยคุยค่อยคุยค่อยคุย
ไม่ต้องแจ้งตอนนี้
ให้ออกตอน
มันต้องแจ้งตอนนี้จะมาค่อยคุย
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก่อนเที่ยงคืนก็ได้ครับ
โอเคได้ค่ะ
แล้วก็จำไว้ด้วยนะครับ BG ข้อตกลงจะถูกเปลี่ยนให้แย่ลงหรือดีขึ้น ไม่ได้อยู่ที่ผม อยู่ที่คุณ
ถามว่าไหวไหม มันไหวอ่ะ ถ้าคนเราเยอะกว่านี้อ่ะ มันไหวอยู่แล้ว
เอาผู้ใหญ่สักสองคนก็ได้
เราต้อง
เซ็นสัญญาหน่อย ถ้าเกิดว่าโอเคข้อตกลงค่อยเซ็นนะ
ต้องมีคนเยอะกว่านี้ เราต้องมีอาวุธ ด้วย
หากถ้ามีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือแย่ลงข้อตกลงถูกเปลี่ยนทันที
โหแย่ลงด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องอยู่ด้วยกันเยอะๆ ทำให้เขาเห็นว่าเรา
อันนี้ผมกระซิบนะพี่ พี่โมครับ
ได้ยินครับได้ยิน
ผมขอ
พัฒนาอะไรเงี้ย
ที่เราจะเจอครับ
ว่าจะถามต่ออยู่เนี่ย
<laughs> ผมก็อยากรู้
รอจังหวะ
แล้วเราจะเกิดได้ยังไง
ระหว่างรอนี่ขอถามเพิ่มเติมได้ไหมคะสภา
ว่าไงครับ
คือสภาน่าจะทราบอะค่ะว่าถ้าจบเฟสแล้วเนี่ย มันจะมีเรื่องนิดนึงกับทาง เอ็น ที อาร์ ค่ะทาง BG
ครับแล้วไงต่อครับ
ซึ่ง ซึ่งแค่
เราก็ต้องไปเสียของจากตรงนั้น
จะแจ้งให้ทราบเฉยๆนะคะ
นั่นแหละครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่พวกคุณนะ ผมบอกแล้วว่าผมมองทุกเรื่อง ผมมองทุกอย่าง
ให้กำลังใจจากอินโดนีเซียขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณครับ ไม่ร้องแล้ว มันไม่แบบเสียใจอะนึกว่าแบบแก๊ง ว่าตอนแรกอะพี่ทิมโดนใบแดงอะมันก็แบบ เสีย คือคือเล่นด้วยกันมาตั้งนานอะเข้าใจไหมความรู้สึกแบบ
ป่ะ เบอร์คนครับ
เล่นด้วยกันมาตลอดอะ
ทางนู้นเลยทางนู้นเลย
สาม
แล้ววันหนึ่งไม่มีเขาอยู่อะ
ทางนู้นเลย
ก็รู้สึกแปลกๆใช่ไหมล่ะ แล้วแบบ นึกว่าแก๊งจะยุบอีก
เข้าใจนะ ระบบแก๊งระบบครอบครัว ถ้าเรื่องแค่เนี้ยมันทำให้ถอยมันทำให้แย่
แก๊งจะหายไปอีกอะ
มันทำให้หยุดอยู่กับที่ทุกอย่างเลยอะ ก็อย่าหวังจะได้เติบโตเลย
เข้าใจครับนะ
แต่ฟังมาฟังไปฟังมาแล้วมันเหมือนแบบเขาอยากให้เราพัฒนา
ถ้าขาดหัว แล้วดูแลกันเองไม่ได้อะ ยุบแก๊งนะ แนะนำ อันนี้คือข้อแนะนำ ถ้าขาดหัว อยู่ไม่ได้ ยุบแก๊งซะ แต่เป็นครอบครัวจริงๆอะ จะรอพี่จะรอน้องหรือจะรอหาอะไรก็ตามแต่กลับมา มันต้องมีการพัฒนา อยู่กับที่ก็โดนเขาย่ำต่อ ถ้าไม่มีอะไรดีขึ้นก็สามเดือน นี่คือข้อตกลง รวมไปถึงเรื่องราวในชีวิตพวกคุณทุกคน ถ้าสิ้นเดือนคุณต้องชนกับใคร ผมก็ประเมินทั้งหมดอยู่ดี
ครับนะ
พิจารณาเอาเองแล้วกัน ผมไม่ได้โกรธและไม่ได้เกลียดใครเลยสักคนเดียว แต่ที่พวกคุณทำไม่ใช่สิ เรื่องที่เกิดขึ้น
อืม
มันก็ไม่ได้ให้เกียรติผมเลย
อืม
ซึ่งร่วมกันรับผิดชอบ ผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะไปประหัตประหารใคร แต่ผมอยากดูว่าพวกคุณจะเดินชีวิตยังไง จะทำทุกอย่างยังไง ย้ำอีกรอบนะ ถ้าแค่นี้ถอยอ่ะ ก็ยุบแก๊งเลยครับ เรียบร้อยแล้วเชิญได้เลยครับ
ขอบคุณครับนะ
ขอบคุณค่ะนะ
ขอบคุณครับนะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนเรื่องรายชื่อเดี๋ยวมาติดต่ออีกทีครับ
ขอบคุณครับ
อยู่ไหมเพื่อน
dog tag dog tag
เดี๋ยวยึด อ๋อไม่
อยู่ไหมเพื่อน
มาไปคุยกันก่อน BG ไปไป
เดี๋ยว BG รวม dog tag ไว้ให้ไว้ที่คนคนเดียวด้วยนะครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อ่า เดี๋ยวผมจะเอา
คุยหน้าสภาเลยพี่โม